สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกันอีกแล้วกับช่อง Nutji Jira ค่ะวันนี้นัทจะมาแนะนำ10 ซีรีส์จีนที่สายเมียมโนห้ามพลาดนะคะ เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะนั่นก็คือเรื่อง Begin Again ค่ะทุกคนคะชื่อภาษาไทยนะคะมีชื่อว่าคุณสามีที่รักเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกมีทั้งหมด 35 EP ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของรูฟังหนิงนะคะนักธุรกิจสาวที่ถูกพ่อบังคับให้แต่งงานกับศัลยแพทย์หนุ่มที่ชื่อว่าลิงลุยค่ะภายในพันธสัญญานะคะสองคนก็ได้ตกหลุมรักกันจริงๆค่ะแต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะเมื่อลูฟังหนิงคิดว่าตัวเองเป็นภาระค่ะเลยต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศถึง6 ปีค่ะด้วยความที่มีธุระแล้วก็ทำให้นางเอกของเรานะคะต้องกลับมาที่จีนแต่การกลับมาครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษมากๆค่ะเพราะว่ามีเจ้าตัวเล็กลูโยโย่นะคะกลับมาด้วยค่ะลูโยโย่นะคะนั่นก็คือลูกของลูฟังหนิงกับพระเอกค่ะทุกคนว่าน้องน่ารักมากๆพูดเก่งมากๆยังไงฝากทุกคนไปติดตามดูนะคะว่าโยโย่ของเราจะได้เจอคุณพ่อที่แท้จริงไหมได้ทาง VTV ค่ะ เรื่องที่2นะคะนั่นก็คือเรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ค่ะทุกคนคะเป็นซีรีส์แนวพีเรียดโรแมนติกดราม่านะคะบอกเล่าเรื่องราวถึงชาติภพที่เหล่าเทพเซียนต้องเจอค่ะไม่เว้นแม้กระทั่งเยี่ยหัวของเรานะคะเป็นถึงเทียนจินเผ่าสวรรค์ค่ะแต่ต้องมาตกหลุมรักมนุษย์สาวชื่อซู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 นะคะนั่นก็คือเทพเซียนไปเจียนจากเผ่าจิ้งจอกค่ะทุกคนต้องมาผ่านด่านกรรมที่โลกมนุษย์นะคะทั้งสองก็ได้ตกหลุมรักกันค่ะจนได้มีพยานรักชื่อว่าอาหลีค่ะอาหลีเนี่ยเป็นเด็กน้อยน่ารักมากๆแต่ต้องอาภัพแม่ค่ะเพราะว่าอาลีเนี่ยเจอแม่ทอดทิ้งไปตั้งแต่เด็กต้องอาศัยอยู่กับคุณพ่อค่ะเรื่องนี้นะคะบทอาลีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆยังไงถ้าอยากไปติดตามความน่ารักของเจ้าก้อนแป้งนะคะมีทั้งหมด58 ตอนนะคะดูได้ที่แอปพลิเคชัน Netflix Thailand ค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมไปติดตามนะคะส่วนเรื่องที่3ค่ะชื่อเรื่องว่าสามชาติสามภพลิขิตเหนือคเนยค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นภาคต่อจากสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ค่ะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าค่ะพูดถึงเรื่องราวมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ตรงหัวค่ะเรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตอบแทนบุญคุณตอบแทนไปตอบแทนมาจนกลายเป็นความรักค่ะเอาเป็นว่าพักเรื่องพ่อแม่ไว้ก่อนให้ทุกคนไปติดตามเนื้อเรื่องกันเอาเองนะคะเรามาสนใจกันที่เจ้ากุนกุนดีกว่าค่ะเจ้าเด็กคนนี้นะคะมีความพิเศษทาง DNA ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าน้องผมสีขาวค่ะ รู้เลยว่าลูกใครนะคะเพราะว่าผมน้องเนี่ยสีขาวเหมือนมหาเทพตรงหัวค่ะถึงเรื่องนี้กุนกุนจะมาน้อยนะคะแต่แจกความน่ารักความสดใสไว้เยอะมากๆยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะมีทั้งหมด 56 EP มีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยดูได้ที่ VTV จ้าส่วนเรื่องที่ 4 ที่เราจะแนะนำนะคะนั่นก็คือเรื่องแต่งรักมัดใจบอสค่ะซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 2 ภาคค่ะทุกคนภาคแรกเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันบอกเล่าไปถึงว่านางเอกเนี่ยท้องแล้วก็มีลูกนะคะส่วนภาคที่ 2 ค่ะเป็นภาคที่เหมือนจะแตกต่างแต่ไม่แตกต่างค่ะทุกคนบอกเล่าเหมือนเป็นโลกคู่ขนานกับภาคแรกค่ะตัวพระเอกของเรานะคะชื่อว่าหลิงอี้โจค่ะเป็นนักธุรกิจค่ะนางเอกของเรานะคะเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถชื่อว่าเสี่ยหลินค่ะเรื่องนี้นะคะดูง่ายสบายสบายบอกเลยว่าใครชอบสายฟินๆห้ามพลาดเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปโฟกัสกันที่ตัวลูกสุดแสบค่ะนั่นก็คือนายนายค่ะนายนายนะคะบอกเลยว่าน้องน่ารักมากถึงจะมาน้อยแต่ก็มานะนายนายเนี่ยเป็นเจ้าแสบที่คอยขัดขวางความสุขของคุณพ่อคุณแม่ยังไงฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะที่แอปพลิเคชัน Netflix ค่ะและเรื่องที่ 5 ของเรานะคะนั่นก็คือเรื่องอุ่นไอในใจเธอค่ะถึงจะเป็นซีรีส์จากปี 2019 นะคะแต่บอกเลยว่าดูง่ายๆมากๆมีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยที่แอปพลิเคชัน VTV ค่ะเรื่องนี้นะคะนางเอกของเรานะคะซือถือมั่วค่ะเป็น เด็กสาวที่กำลังสับสนในอนาคตค่ะไม่รู้ว่าจะเลือกเดินบนเส้นทางไหนดีชีวิตต้องมาเจอกับพระเอกของเรานะคะกู้เหวยอี้ค่ะเด็กหนุ่มอัจฉริยะสุดฉลาดแต่ด้วยความที่ซีรีส์เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกนะคะเลยทำให้สองคนเนี้ยต้องมาอยู่ห้องเช่าห้องเดียวกันค่ะทุกคนยังไงฝากติดตามนะคะเป็นซีรีส์ง่ายๆจบดีฟินฟินแนววัยรุ่นค่ะและที่สำคัญคู่พระนางตอนท้าย EP นะคะแต่งงานกันมีลูกด้วยค่ะเจ้าแสบกู้มั่วเว่ยค่ะทุกคนฝากไปติดตามนะคะบอกเลยว่ากู้มั่วเว่ยเนี่ยถอดแบบมาจากคุณแม่จอมสั่งเป๊ะๆเจ้าแสบคนนี้นะคะน่ารักมากๆเรื่องที่ 6 ค่ะขอออกแนวไปพีเรียดย้อนยุคอีกนะคะนั่นก็คือเรื่องตำนานรักสองสวรรค์ค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นแนวดราม่ามีทั้งหมด 49 EP ค่ะแต่ขอ แนะนำเฉยๆนะคะเพราะว่านัดยังดูไม่จบยังคงค้างอยู่ค่ะทุกคนเห็นว่าเรื่องนี้นะคะได้สวีขายมาเล่นเป็นพระเอกเด็กน้อยที่เราอยากจะให้ทุกคนไปดูนะคะนั่นก็คือหยวนฉี่ค่ะหยวนฉี่เนี่ยคิดว่านะทุกคนน่าจะเป็นลูกของพระเอกกับนางเอกนะคะเรื่องนี้ก็ ย่อๆก็คือเป็นซีรีส์แนวเทพเซียน คู่พระนางเนี่ยต้องพลัดพรากจากการรักกันนะคะดราม่าน่าจะหนักหน่วงอยู่ยังไงก็ไปติดตามดูกันแล้วกันนะคะทุกคนเรื่องที่ 7 ค่ะทุกคนเรื่องนี้นะคะ จบไปแล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องรักนี้ไม่ลืมเลือนค่ะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกมีทั้งหมด 24 EP สามารถซับดูซับไทยได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV แล้วก็ iQIYI ค่ะ เลือกเอาเลยสะดวกแอปไหนไปแอปนั้นค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของประธานเหอะพ่อไม้ลูกติด แต่ลูกคนนี้นะคะน่ารักมากซนมากแล้วก็ฉลาดจอมเผด็จการค่ะ น้องนะคะมีปัญหากับการสื่อสาร เพราะว่าเมื่ออดีตเนี่ยน้องเคยประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์ค่ะทำให้ไม่ยอมพูด คุณพ่อเนี่ยก็เลยต้องหาคุณหมอที่เก่งฉลาด จนได้มาเจอนางเอกของเรานะคะนางเอกเนี่ยเป็นจิตแพทย์เด็กค่ะ ก็ได้ทำการตกลงสัญญากับคุณพ่อเพื่อที่จะรักษาเสี่ยวเป่าให้หายดี เรื่องนี้พระเอกของเราคุ้มมากๆ เพราะได้ทั้งแม่ของลูกได้ทั้งภรรยา แถมซีรีส์เรื่องนี้ยังจบดีมากๆค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนไปดูเจ้าเสี่ยวเป่ามันแสบมาก น่ารักมาก น่าหยิกทุกคน
Hello，大家好，我是三元孙思成，爱你们哟。
เรื่องนี้นะคะคุ้มสุดๆพระเอกอะคุ้มสุดๆ ดิฉันดูจบแล้วอยากเป็นคุณนายเหอเลยนะคะยังไงฝากติดตามด้วยเพิ่งจบไปที่iQIYI แล้วก็ WeTV จ้า มาต่อกันที่เรื่องที่ 8 ค่ะทุกคนเรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์แนวพีเรียดย้อนยุคค่ะ ไม่ดูไม่ได้และก็ห้ามพลาดมากๆ เพราะว่าเรื่องนี้การันตีกระแสดีตลอดกาลนั่นก็คือเรื่อง Ashes of Love ค่ะ เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 63 EP ค่ะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าดราม่าเยอะอยู่ค่ะ พระเอกของเรานะคะก็คือเติ้งหลุนค่ะ เติ้งหลุนเนี่ยเรื่องนี้นะคะทุกคนเป็นผู้ชายคลั่งรักคนหนึ่ง แล้วก็ทำเพื่อความรักมากๆนางเอกของเรานะคะก็คือหยางจือค่ะ รับบทเป็นจินมี่ค่ะทุกคนบอกเลยว่าพูดถึงเรื่องราวการผ่านด่านเคราะห์ด่านกรรม คนดูก็ด่านเคราะห์ด่านกรรมหลายๆคนอาจจะดูไปแล้วนะคะ น้ำตาท่วมจอ แต่ว่าคู่พระนางฉากตอนจบนะคะมีลูกค่ะ ลูกนั่นก็คือไปหลู่ค่ะทุกคนไปหลู่นะคะ ก็เป็นเด็กโตแล้วแหละก็รู้จักความนะคะ น่ารักมากๆน้องพูดเก่ง หลายๆคนนะคะสันนิษฐานว่าไปหลู่เนี่ยตกลงจะเป็นอะไร เป็นเทพหรือเป็นมนุษย์นะคะ คิดว่าน้องน่าจะเป็นเทพค่ะทุกคน ใครที่ชอบซีรีส์แบบดราม่าหนักๆหน่วงๆก็ไปติดตามเรื่องนี้นะคะทุกคนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 9 ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ที่นานหน่อยแต่ดูได้ค่ะ เป็นซีรีส์ตั้งแต่ปี 2557 ค่ะ ชื่อเรื่องว่า Loving Never Forgetting ค่ะ พระเอกของเรานะคะได้เจอรี่จาก F4 มารับบทเป็นพระเอกค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของคู่พระนางค่ะที่ดันมีความสัมพันธ์กันแบบฟ้าผ่าเหมือนแบบเป็นอุบัติเหตุทำให้สองคนเนี่ยต้องมามีอะไรกัน แต่ว่าตัวนางเอกของเรานะคะดันตั้งท้องค่ะทุกคน ตั้งท้องแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริงพระเอกเอาลูกไปเลี้ยงคนเดียวอยู่กับลูกคนเดียว จนมีเรื่องไม่คาดคิดทำให้สองคนนี้กลับมาเจอกันค่ะ บอกเลยว่าต้องไปเอาใจเชียร์ว่าพ่อจะจำลูกได้ไหม และลูกเนี่ยจะทำให้พ่อกับแม่กลับมาคืนดีกันได้ไหม ห้ามพลาดนะคะ เรื่องนี้แอบดูมาเหมือนจะมีฉายที่ช่อง 3 เป็นภาคไทยนะคะทุกคนปิดท้ายเรื่องที่ 10 ค่ะ เรื่องนี้อาจจะไม่ตรงกับหัวข้อเมียมโนแม่ทิพย์ที่เราตั้งไว้ แต่ว่ามันก็น่าจะได้อยู่นะคะ ชื่อเรื่องว่า Because of Meeting You ค่ะ มีทั้งหมด 56 ตอน บวกตอนพิเศษไปอีก 1 ตอนค่ะ ก็ยาวๆอยู่เป็นแนวดราม่าค่ะทุกคน ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยก็น่าจะเป็นแนวน้ำเน่านิดนึง พระเอกของเรานะคะก็คือเติ้งหลุดนั่นเองค่ะ นางเอกนะคะเป็นลูกคนรวยค่ะทุกคน แต่ประสบอุบัติเหตุทำให้ความจำเสื่อม แล้วก็ได้มาอาศัยอยู่ในบ้านของคนจนจ้า ตัวพระเอกเนี่ยเคยเป็นคนที่ เป็นเพื่อนเป็นพี่ที่สนิทกับนางเอกมากๆตอนที่ยังเด็กอยู่นะคะพอนางเอกประสบอุบัติเหตุหายตัวไปเนี่ยพระเอกก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็พยายามจะหาว่านางเอกเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเป็นใครนะคะจนในที่สุดก็ได้โคจรมาพบกันค่ะแต่ว่านางเอกของเราดัน มีลูกติดค่ะทุกคนมาด้วยก็คือลูกสาวสุดน่ารักเลอถงบอกเลยว่าน้องเลอถงบทบาทนี้นะคะร้องไห้เก่งตีบทบาทแตกนะคะน้องเล่นดีมากๆ
可是我不喜欢吃蛋糕。
这就是你的不对了。哼哼，这就对了，来拿着。
收下吧。
谢谢律师爸爸。
不许叫他爸爸，叫叔叔。
ต้องไปดูค่ะเรื่องนี้นะคะเติ้งหลุนน่ารักมากๆค่ะทุกคนความเข้าขากันกับลูกสาวเนี่ยอยากให้ทุกคนไปติดตามถึงจะ EP เยอะหน่อยแต่ก็มีปมให้น่าติดตามคู่พระนางเนี่ยดราม่าไม่เยอะมันจะไปเยอะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องอดีตที่นางเอกจากมามากกว่านะคะเลอทงเนี่ยนะคะเป็นลูกของใครและถ้าเป็นลูกของนางเอกนางเอกท้องกับใครยังไงฝากปมไปให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะสามารถติดตามได้ใน YouTube หรือว่าเว็บใน Google ค่ะ สุดพิเศษกับเรื่องรักอีกครั้งก็ยังเป็นเธอค่ะ เรื่องนี้นะคะ พระเอกของเราค่ะทุกคนมีความบกพร่องทางการมองเห็นค่ะ แต่ต้องมาตกหลุมรัก สาวน้อยผู้ร่าเริงสดใสเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้กำลัง on air อยู่ค่ะทุกคนเหมือนเรื่องนี้นะคะ จะจบดี happy ending คู่พระนางมีลูกกันค่ะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่ามีทั้งหมด 24 EP ดูได้ที่ไอชีอีจ้า จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ 10 เรื่องที่เมียมโนแม่ทิพย์ห้ามพลาดยังไงก็ไปตามเก็บตามดูกันให้ครบนะคะทุกคนสัปดาห์วันแม่ได้หยุดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube Nutji Jira แล้วก็ TikTok Nutji Jira ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากดูแนว Family ครอบครัวนะคะ นัดแนะนำว่าให้ไปดูซีรีส์ Period เพราะว่าจำนวน EP ตอนค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างที่จะทำไปในถึงมีลูกสร้างครอบครัว อันนี้เอามาเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ